จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้าของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็มีมาให้คือเก่าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนนอกจากของหวยลาวพัฒนาที่หายไปวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟันหาวิ่งรูดหนึ่งกับห้า ผลที่ออกมาบนออกสี่หนึ่งหกหลังออกสี่สี่จ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดหนึ่งกับออกหนึ่งหกเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามช่องคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกับเขาบนกันไป กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จะกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสามกับเด่นหกไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้หกกับสามไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไปตามตัวสำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็ให้สามหกสอง สามหกสี่ หกสามเจ็ด หกสามแปดจ้ะเพื่อเข้ามาเข้าชอบเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเด่น เป็นจังไดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้ไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า